สวัสดีครับ มาพบกับช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่า เราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทย7สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 2 กรกฎาคม 2566 ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 ถ่ายทอดสดเวลา 14:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.คู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีการทั้งหมด 4 คู่ คู่ที่ 1 การถ่ายทอดสดเป็นการชิงอันดับ 3 มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 22 เป็นการพบระหว่างทางด้านเพชรลีลาเอ็มยูเดนพบกับทางด้านก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ ต่อยเวทน้ำหนัก 118 ปอนด์ คู่ที่ 2 การสดเป็นทางด้านยอดบัวงามรักกี้บันเทิงพบกับทางด้านเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนต่อยเวทน้ำหนัก 112 ปอนด์ คู่ที่ 3 การสดเป็นรองคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมนพบกับทางด้านมหาสมุทร SP กันศาสตร์แปะมูรีต่อยเวทน้ำหนัก 118 ปอนด์คู่ที่ 4 การสดเป็นคู่เอกเป็นการชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 22 เป็นการพบระหว่างทางด้านก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยพบกับทางด้านเวนอมรักกี้บันเทิงต่อยเวทน้ำหนัก 118 ปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์ผมขอฝากสนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามผมขอแนะนำพักยก24มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดที่เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจนะครับสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามดูก่อนได้สมาชิกอย่าลืมนะเวลาแอดไลน์เพื่อนๆสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้า แอดไลน์ไปที่ @pk24 พักยก PK24 การเงินมั่นคง 100% ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่อง7ดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก24เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่ที่1การสดเป็นการชิงอันดับ3นะครับมวยรอบปูนเสือครั้งที่22เป็นการพบระหว่างทางด้านเพชรลีลาเอ็มยูเดนพบกับทางด้านก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ต่อยกันเป็นน้ำหนัก118 ปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านเพชรลีลาเอ็มยูเดนอายุ21 ปีเป็นมวยมาจากอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่สูง164 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย FA Group ทางด้านเพชรลีลานะครับเป็นมวยถนัดขวาฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธเนี่ยออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกเตะหนักต่อยแรงศอกดักศอกสวนออกได้คมออกได้รุนแรงเข่าวงในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงบู๊สู้ดุดันใน5ยกศอกรับประชิดเนี่ยออกได้ดีหัวจิตใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด2ไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่2ทางด้านพรพิทักษ์นครสามมิตรแท็กเตอร์ที่เวทีมวยช่อง7สีแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านก้องภพวอสุขสันต์ที่เวทีมวยช่อง7สี ก็จะพบกันทางด้านฝ่ายเงินฝ่ายเงินเป็นทางด้านก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์หรือชื่อเก่าคือชัยวัฒน์เล็กสิงห์มณีอายุ 19 ปีเป็นมวยมาจากอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีสูง 175 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอเตชะพันธ์ทางด้านก้องชัยวัฒน์นะครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นแทงเจ็บแทงลึกบูสู้ดุดัน มาซออ่อยดีนะครับเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวานำล็อกคอตีเข่า เข่าวงในเนี่ยมีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงศอกสลับหัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีพลิกชนะคะแนนทางด้านสิงห์สยามสอพงษ์อมรที่เวทีมวยช่อง7สีแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านเวนอมรักกี้บันเทิงที่เวทีมวยช่อง7สี มวยคู่นี้นะครับสมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศรุ่นพี่อาวุธออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกเตะหนักต่อยแรงมาซอออกรุนแรงศอกดักศอกสวนนี่ออกได้คมมีลูกเตะขาแรงๆครับวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนแล้วปลายมั่นคงแต่เสียเปรียบรูปร่างช่วงชก นิดหน่อยนะครับก็นักชกด้านฝ่ายแดงเพชรลีลาเอ็มยูเดน ถ้าสมาชิกชอบเพศ นักชกนะครับชอบเพศรูปร่างสูงยาวบูสู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธรูปร่างช่วงชกเนี่ยสูงร้อยไปเห็นเข่าวงในเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงจังหวะดันแทงขวางแทงเนี่ยทำได้ดีแต่เป็นรองเรื่องอายุมวยนะครับและจำนวนการชกมาน้อยฝ่า และที่สำคัญนะครับทางด้านก้องชัยวัฒน์เนี่ยเป็นมวยที่ป้องกันหมัดป้องกันศอกเนี่ยไม่ค่อยเก่งครับโดนและชอบออกอาการครับนักชกด้านฝ่ายเงินก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ มวยคู่นี้นะสมาชิกก่อนผมจะสรุปการวิเคราะห์จานผมจะมาเล่าให้คร่าวๆให้ฟังนะครับ มวยคู่นี้เคยเจอมานะครับเมื่อรอบแรกของมวยรอบปูนเสือครั้งที่22ครั้งนี้ครับทั้งคู่เนี่ยอยู่สายเดียวกันครับชกกันเมื่อวันอาทิตย์ที่20เดือน11ปี2565ครับ ไฟนั้นต่อยในเวทน้ำหนัก116ปอนด์ก็ประมาณ6เดือนฝ่าๆที่แล้วที่เจอกันนะครับไฟนั้นเป็นทางด้านเพชรลีลาเนี่ยเอาชนะคะแนนลงมานะครับ เรียกว่ารูปเกมเนี่ยคู่ที่3ยกนะครับแล้วก็ยกที่4เนี่ยเป็นทางด้านเพชรลีลาฟันศอกได้แตกครับแล้วก็ประคองเกมเข้าป้ายไปนะครับสำหรับไฟทั้งคู่ที่เจอกัน ส่วนตัวแล้วผมแนะนำให้สมาชิกเข้าไปทางด้านมวยรุ่นพี่อาวุธออกได้หนักแรงอย่างด้านเพชรลีลาเอ็มยูเดนก่อนเลยนะครับดูว่าต้นๆเนี่ยจังหวะต่อยหมัดเตะขาฟันศอกเนี่ยออกที่รุนแรงครับต้นๆเนี่ยลุ้นนับลุ้นน็อกรับเต็มก่อนได้สมาชิกเข้าทางด้านเพชรลีลามีราคาก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนครับไปปลายในเกมเริ่มปะทะวงในดูว่าทางด้านเพชรลีลาไล่แขนสู้ได้กดแขนสู้ได้พยายามอย่าปั้มวงในเยอะนะครับคอยดักเตะดักแทงเน้นหมัดเน้นศอกเยอะๆนะครับจะเอาชนะคะแนนทางด้านก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์เป็นแบบสนุกสมาชิกอย่าลืมนะครับเข้าทางด้านเพชรลีลามีราคาก็ต้องแต่งตัวบังทุนครับเพราะว่าทางด้านเพชรลีลาเนี่ยเสียเปรียบรูปร่างชกครับแล้วก็อย่างหนึ่งขยับเวทขึ้นมาอีก1ปอนด์เนี่ยดูว่ามวยตัวใหญ่แรงปะทะก็จะได้เปรียบนะครับ ก็มาถึงคู่ที่2การสดคู่ที่2การสดเป็นการพบระหว่างทางด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมน คู่ที่2การถ่ายสดนะครับสมาชิก เป็นการพบระหว่างทางด้านยอดบัวงามรักกี้บันเทิงนะครับพบกับทางด้านเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนต่อยเวทน้ำหนัก112 ปอนด์ สำหรับคู่นี้นะสมาชิกปกตินะมีโปรแกรมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ 25 ครับแล้วก็เลื่อนโปรแกรมมาชกอาทิตย์นี้แทนนะครับ ฝ่ายแดงทางด้านยอดบัวงามรักกี้บันเทิงนะครับฝ่ายเงินก็เป็นทางด้านเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนต่อยเวทน้ำหนัก112 ปอนด์ ฝ่ายแดงทางด้านยอดบัวงามรักกี้บันเทิงหรือทางด้านยอดบัวงามไดมอนด์98อายุ 19 ปีเป็นมวยมาจากอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาสูง 168 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยราชามวยไทยทีมงานเกียรติเพชร ทางด้านยอดบัวงามนะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยฝีมือผสมเข้าอาวุธเนี่ยครบเครื่องครับนอกได้ในดีเตะหนักต่อยแรงมาสออ่อยดีจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีเหลี่ยมตัวดีนับเหลี่ยมหักเหลี่ยมเททำให้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดุดันใน5ยกหัวจิตหัวใจมั่นคง2ไฟล์ล่าสุดก็มีแพ้น็อกยกที่2ทางด้านขุนศึกสอเตชพันธ์ศึกวันแชมเปี้ยนชิพที่เวทีมวยลุมพินีแล้วก็ไฟล์ล่าสุดเสมอกับทางด้านเพชรมาวินสิงห์มาวินที่เวทีมวยช่อง7สี ส่วนฝ่ายเงินนะเป็นทางด้านเพชรนำชัยสอจอโต้งปาจีนหรือทางด้านเพชรนำชัยออสตึกแดงหรือทางด้านเพชรนำชัยสอจารุวรรณอายุ 18 ปีเป็นมวยมาจากอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษสูง 163 เซนติเมตรทางด้านเพชรนำชัยเนี่ยเป็นน้องชายทางด้านเพชรนำโชคครับเป็นคู่แฝดกันนะครับทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอจารุวรรณทางด้านเพชรนำชัยครับเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยไฟเตอร์นะครับบูสู้ดุดันท้าดวลชวนแรกหัวจิตใจสู้ดีเดินเปิดเกมนะมีต่อยหน้าต่อยท้องอัปคัดซ้ายอัปคัดขวาเตะขาฟันศอกอาวุธเนี่ยออกที่หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกเลยครับวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงศอกระประชิดออกที่รวดเร็วอันตรายหัวจิตใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด2ไฟล์ล่าสุดก็มีพลิกแพ้คะแนนทางด้านเพชรสองแสนเพชรเจริญวิทย์ศึกเพชรยินดีสัญจรแล้วก็ไฟล์ล่าสุดพลิกแพ้น็อกยกที่1ทางด้านทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์รายการวันแชมเปี้ยนชิพที่เวทีมวยลุมพินี มวยคู่นี้นะสมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะหนักต่อยแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำดีวงในเข่า ปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำให้ดีการยืนไร้ปลายมั่นคงหน้าเสือตัวเงินดีนะครับกระนักชงด้านฝ่ายแดงยอดบัวงามลักกี้บันเทิง ถ้าสมาชิกชอบเพศมวยไฟเตอร์บูสู้ดุดันท้าดวลชวนแรกอาวุธออกที่หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกครับต้นๆจังหวะต่อยมาเตะขาฟันศอกรุนนับรุนน็อกก่อนได้วงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนได้ปลายมั่นคงหน้าเสือตัวเงินก็ดีครับกนักชงด้านฝ่ายเงินเพชรนำโชค นักชงด้านฝ่ายเงินครับเพชรนำชัยสจโต้งปาจีน สรุปส่วนตัวนะผมแนะนำให้สมาชิกเนี่ยเข้าไปก่อนเลยนะครับทางด้านเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนนะครับดูว่าต้นๆเนี่ยจังหวะต่อยหมัดเตะขาฟันศอกอาวุธเนี่ยออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกครับต้นๆเนี่ยลุ้นนับลุ้นน็อกนะครับหรือฟันศอกได้แตกเนี่ย รับเต็มก่อนได้นะครับสมาชิกเข้าทางด้านเพชรนำชัยมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนนะครับไปปลายในเวลาเข้าวงในเกมเริ่มมาทานนะครับสมาชิกก็พยายามสังเกตดูว่าทางด้านเพชรนำชัยเนี่ยไล่แขนกดแขนขวางหน้าสู้ได้ไหมถ้าสู้ได้นะครับไม่ลงล่างไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วปลายนะครับจะเอาชนะคะแนนทางด้านยอดบัวงามรักกี้บันเทิงเป็นไปแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่ 3 การสดคู่ที่ 3 การสดไปลองคู่เอกนะครับเป็นการพบระหว่างทางด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมนพบกับทางด้านมหาสมุทร SP กัส ทางด้านมหาสมุทรนะครับ SP การศาสตร์แปะมิบุรีต่อยเวทน้ำหนัก 118 ปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมนหรือทางด้านชื่อเก่าคือตรงเตยปอพิรพัฒน์อายุ 20 ปีเป็นมวยมาจากอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์สูง 172 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมทางด้านเพชรสังวานนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงมาซออ่อยรุนแรงครับวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำดีศอกรับประชิดออกได้ดีหัวจิตหัวใจสู้ดีมากมีลูกคึกตลอด2ไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านจอร์จคาราบาวที่เวทีมวยช่อง7สีแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านก้าวร้านสจแดนระยองที่เวทีมวยช่อง7สี ส่วนฝ่ายเงินนะเป็นทางด้านมหาสมุทร SP กันศาสตร์แป๊ะมินบุรีหรือทางด้านมหาสมุทรนายกกุ้งเมืองเพชรหรือทางด้านมหาสมุทรหมูปิ้งอร่อยชุมเบยอายุ 21 ปีเป็นมวยมาจากอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์สูง 173 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยแป๊ะมินบุรีทางด้านมหาสมุทรนะครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวจังหวะมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธที่ออกได้หลากหลายนะครับนอกได้ในดีวงนอกเตะขวาต่อยขวามาซอออกได้ดีนะครับแข้งหน้าใช้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงจังหวะดันแทงขวางแทงไม่ดีศอกรับประชิดออกได้ดีหัวจิตหัวใจมั่นคงมีลูกฮึดตลอด2ไฟล่าสุดก็มีเสมอกับทางด้านชูทรัพย์ต่อสราชีพที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้น็อกยกที่2ทางด้านรักเอราวัณศึกวันแชมเปี้ยนชิพที่เวทีมวยลุมพินี มวยคู่นี้นะสมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยบูสู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธครับเตะหนักต่อยแรงมาซอออกรุนแรงวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงการยืนไร้ปลายมั่นคงหน้าเสือตัวเงินเนี่ยดีครับคณะชงด้านฝ่ายแดงเพชรสังวานสอสมานกาเมนถ้าสมาชิกชอบเพศมวยอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธนี่ออกได้หลากหลายนะครับนอกได้ในดีหมัดศอกอ่อยดีนะครับจังหวะเตะตั้งขวางคาทำให้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนได้ปลายมั่นคงนักชงด้านฝ่ายเงินมหาสมุทร SP การศาสตร์แปะเมบุรี มวยคู่นี้สมาชิกต่างฝ่ายเนี่ยต่างฟอร์มตกด้วยกันทั้งคู่นะครับเรียกว่า 3-4 ไฟต์หลังเนี่ยโชว์ฟอร์มแพ้กันมา ด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับมวยคู่นี้ถือว่าทรงมวยทางมวยลักษณะการชกเนี่ยใกล้เคียงกันครับอาวุธเนี่ย มีทั้งนอกมีทั้งในด้วยกันทั้งคู่นะครับอาวุธเนี่ยออกได้หนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับ ต้นๆเนี่ย ส่วนตัวนะครับสมาชิกคู่ที่3การสดเนี่ยผมชอบไปทางด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับผมดูว่ารูปเกมเนี่ยน่าจะออกมาคู่ขี้สูสีครับแต่ผมชอบทางด้านเพชรสังวานเนี่ยไปปลายเนี่ยเกมปะทะเล่นวงในดูว่าด้านเพชรสังวานครับลูกอึดลูกทนมีมากกว่าลูกหนักลูกแรงของวุฒิเนี่ยมีมากกว่าการยืนเรื่อยไปมั่นคงฝ่าหัวจิตหัวใจเนี่ยดูว่าดีฝ่านะครับหน้าเสือตัวเงินก็ดูดีฝ่าเจ้าชนะคะแนนด้านมหาสมุทร SP กันศาสตร์แป๊บบุรีเป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่4การสดเป็นคู่เอกนะครับคู่ที่4การสดเป็นการชิงแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่2นะครับเป็นทางด้านก้องภพยาสีฟันไพ ทางด้านก้องภพนะครับ ฝ่ายแดงเป็นทางด้านก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกพบกับทางด้านเวนอมรักกี้บันเทิงต่อยเวทน้ำหนัก118 ปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกหรือทางด้านก้องภพวอสุขสันต์อายุ17 ปีเป็นมวยมาจากอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์สูง175 เซนติเมตรทางด้านก้องภพนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยเป็นมวยฝีมือผสมเข้าอาวุธได้ออกได้หลากหลายนะครับนอกได้ในดีเตะหนักต่อยแรงหมัดศอกออกได้ดีนะครับจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดีวงในเข่ามีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับเป็นมวยที่ปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดุดัน5ยกนะครับหัวจิตใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด2ไฟล์ล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านสิงห์สยามสอพงษ์อมรที่เวทีมวยช่อง7สีแล้วก็ไฟล์ล่าสุดชนะน็อกยกที่5ทางด้านเพชรลีลาเอ็มยูเดน ที่เวทีมวยช่อง7สี ส่วนฝ่ายเมืองนะเป็นทางด้านเวนอมรักกี้บันเทิงหรือชื่อเก่าคือประตักบางคนซินบีมวยไทยอายุ18 ปีเป็นมวยมาจากอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาสูง168 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยราชามวยไทยของทีมงานเกียรติเพชร ทางด้านเวนอมนะเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวัดมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดอาวุธที่ออกได้หลากหลายรวดเร็วนะครับเก็บกันบังโต้เก่งแข้งหน้าออกดีมาซอออกรุนแรงศอกดักศอกสวนออกดีครับจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดีเหลี่ยมตัวดีครับเหลี่ยมหักเหลี่ยมเทใช้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงครับจังหวะดันแทงขวางแทงทำได้ดีศอกรับประชิดออกดีรวดเร็วอันตรายหัวจิตใจมั่นคงมีลูกคึกตลอด2ไฟล์ล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านเพชรลีลาเอ็มยูเดนที่เวทีมวยช่อง7สีแล้วก็ไฟล์ล่าสุดชนะคะแนนทางด้านก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ที่เวทีมวยช่อง7สี มวยคู่นี้นะสมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศรูปร่างสูงยาวอาวุธครบเครื่องครับเตะหนักต่อยแรงวงในเข่าปั้มรับมัดตีดีจังหวะดันแทงขวางแทงทำให้ดีการยืนเรื่อยปลายมั่นคงสภาพร่างกายช่วงนี้ดีเยี่ยมเลยครับฟอร์มการชกเนี่ยชนะติดต่อกันมา5ไฟต์รวดในมวยรอบปูนเสือครั้ง22 ครั้งเนี่ยยังไม่เคยแพ้ใครเลยครับนักชกด้านฝ่ายแดงก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยก ถ้าสมาชิกชอบเพศจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธออกได้หลากหลายเก็บกันบังโต้เก่งจังหวะเตะตั้งขวางคาทำให้ดีหมัดศอกอ่อยรุนแรงมีลูกตวัดเตะก้านคอเป็นทีเด็ดทรงมวยทางมวยเป็นมวยถนัดซ้ายฟอร์มการชกเนี่ยชนะติดต่อมา7ไฟต์รวดครับ ในมวยรอบปูนเสือครั้งที่22ครั้งเนี้ยก็ยังไม่เคยแพ้ใครเลยครับบรรยากาศหน้าเสือที่มุม บรรยากาศตัวเงินเนี่ยดูดีฝ่าแน่กับนักชกด้านฝ่ายเงินเวนอมรักกี้บันเทิง สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่เอกนะผมก็ยังชอบไปที่มวยคู่นี้นะสมาชิกต่างโชว์ฟอร์มสวยด้วยกันทั้งคู่นะครับต่างมีสถิติการชกเนี่ยเรียกว่าชนะรวด 100% เต็มเลยครับในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้นะครับ ส่วนตัวเลือกชอบไปทางด้านก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกครับดูว่าต้นๆจังหวะฝีมือความรวดเร็วของอาวุธเนี่ยเป็นรองนิดหน่อยครับแต่ปะทะกันไปมากยกแล้วครับขอให้ทางด้านก้องภพเนี่ยชกให้ที่วิธีนะครับใช้รูปร่างช่วงชกที่ได้เปรียบนะครับพยายามเดินเปิดเกมเน้นปั้มวงในนะครับเดินแทงขวางแทงเดินบทเดินเบียดกันไปแล้วเนี่ยดูว่าทางด้านก้องภพเนี่ยลูกอึดลูกทนมีมากฝ่านับการยืนระยะปลายมั่นคงฝ่า จะเอาชนะคะแนนทางด้านเวนอมรักกี้บันเทิงคว้าแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่22ไปครองได้นะครับ การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่ก็จบลงแล้วผมจะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์พร้อมกับมวยเด็ดติดดาวนะครับคู่ที่1การสดผมชอบไปทางด้านนักชกรุ่นพี่อาวุธหนักแรงครับต้นๆเนี่ยรุนนับรุนน็อกก่อนได้ด้านเพชรลีลาเอ็มยูเดนจะชนะก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ คู่ที่2การสดผมชอบไปทางด้านมวยอาวุธหนักแรงครับต้นๆเนี่ยรุนนับรุนน็อกก่อนได้ ไปปลายเนี่ยก็ยืนระยะมั่นคงนะครับทางด้านเพชรน้ำใจสอจอโต้งปาจีนจะชนะยอดบัวงามรักกี้บันเทิง คู่ที่3การสดผมชอบไปทางด้าน เพชรสังวานสอสมานกาเมนครับดูว่ามวยคู่นี้ยืดเยื้อมแล้วนะครับลูกอึดลูกทนการยืนระยะปลายของด้านเพชรสังวานดูดีฝ่าเจ้าชนะมหาสมุทร SP การศาสตร์แปมบุรีเป็นแบบสนุกครับชอบด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมนเป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่1คู่ที่4การสดครับผมชอบไปที่ก้องภพ ยาสีฟันสมุนไพรไซโยกนะครับดูว่า อาวุธเนี่ยออกได้หนักแรงฝ่าครับแล้วก็สำคัญครับรูปร่างช่วงชกเนี่ยได้เปรียบเห็นครับสูงรอยฝ่าเข่าในดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าเจ้าชนะเวนอมรักกี้บันเทิงคว้าแชมป์มวยรอบปูนเสือให้22ไปได้สำเร็จนะครับการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่ก็จบลงแล้วนะสมาชิกอย่าลืมนะครับอยู่ตัวดีแต่งตัวบังทุนให้ได้สองข้างก่อนกรรมการชูมืออย่าโลภอย่าประมาทสมาชิกอย่าลืมนะครับชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับขอบคุณครับ